สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวิชาดนตรีป .หก ของสัปดาห์นี้นะคะสืบเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้ว เราเรียนเรื่องของทางภาคเหนือไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาเรียนเข้าสู่บทเรียนเรื่องเครื่องดนตรีพื้นบ้าน ภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะ เรามาดูกันภาคกลาง หนึ่ง เครื่องดีดเช่น จะเข้ สอง เครื่องสีเช่น ซออู้ซอด้วง สาม เครื่องตีเช่นกลองยาว ระนาดเอก สี่ เครื่องเป่าเช่น ขลุ่ยอู้ ขลุ่ยเพียงออขลุ่ยลีบ ต่อไปนะคะเราก็มาดูภาคอีสานหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ หนึ่ง เครื่องดีดเช่น พิณ สอง เครื่องสีเช่น ซอบั้ง สาม เครื่องตีเช่นโปงลาง สี่ เครื่องเป่าเช่นแคน ต่อไปนักเรียนก็มาดูภาคใต้ กันนะคะ หนึ่ง เครื่องตีเช่น โทน กลองชาตรีโทนชาตรี สอง เครื่องเป่าเช่น ปี่กาหลอ สำหรับการบ้านของสัปดาห์นี้นะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยเขียนชื่อเครื่องดนตรีของแต่ละภาคให้ทำลงในสมุดนะคะ โดยให้ทำแบบ Mind Mapping ทำให้ครบทั้งสี่ภาพนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่จ้า